மத்த สวัสดีครับวันนี้เรายังรวบรวมข่าวดีของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์และอีก3สาวรุ่นพี่เช่นเคยครับช่วงนี้ถึงแม้จะไม่มีผลงานใหม่หรือเพลงใหม่ของวงให้ติดตามแต่เพลงเก่าของพวกเธอก็ยังคงมีคนมาฟังต่อเนื่องมากมายจนติดชาร์ตอันดับต้นๆของทั้ง Spotify YouTube และ Instagram อย่าง Spotify ก็สามารถคว้าอันดับ1 g o g งเกา p ลูซึ่งมียอดสตรีมสูงสุด3ปีซ้อนตั้งแต่ปี2019 2020และ2021ตามลำดับนี่ขนาดยังไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่เลยนะเนี่ยด้าน Instagram ก็ไม่น้อยหน้้าเช่นนกััทง4สาวกรมถ ควารางวัลหนึ่งใน10ศิลปินหญิงที่มีอิทธิพลต่อวงการดนตรีมากที่สุดในปี2564นั่นเองอย่างน้องลิซ่าปัจจุบันมีผู้ติดตามอยู่69้าล้านคนซึ่งมียอดกดไลค์เฉลี่ยต่อโพสต์อยู่ที่ประมาณ7จ็ดล้านห้าแสนมื่นครั้งด้วยกันเยอะมากแล้วก็คอมเมนต์เกือบ5 0,000ครั้งเลยทีเดียวครับถือเป็นศิลปินที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในวงการเคป๊อปอีกต่างหากบนไ G คิดดูนะฮะถ้ามีผลงานใหม่ๆออกมาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในขณะที่ด ถือว่ารีทวิตกันเป็นล้านครั้งเลยทีเดียวเกี่ยวกับงานมาม่านั่นเองซึ่งตอนนี้ก็ปิดโหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องลิซ่าก็จบอยู่อันดับที่9ถึงแม้จะไม่ได้อันดับที่1แต่แค่ได้เห็นแฟนคลับสามาัคคีกันแบบนี้เชื่อว่าน้องลิซ่าต้องปลื้มมากแน่นอนครับซึ่งก็เชื่อว่าแฟนคลับเกาหลีหลายๆท่านก็ปลื้มเช่นเดียวกันนะฮะโดยน้องลิซ่าเนี่ยก็สามารถควา้ารางวัลศิลปินเคป๊อปต่างชาติที่มีความนิยมมากที่สุดในเกาหลี6ปีซ้อนติดต่อกันแล้วตั้งแต่ปีีีี2016 2021จนถึงงงปเเเลลยยยยทดดวะะพู่่าๆก็คือตตั้แบิ ีีเดยวซึ่งบางปีก็จะมีคนไทยอย่างแบมแบมก o เซเว่นติดมาด้วยนะครับอ่านี่ก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะในปี2021ก็จะเป็นลิซ่าอันดับที่1นึ่ง s จคสันอันดับที่2งานนี้ก็เอาใจช่วยคนไทยหลายๆคนและการที่ได้ไปเปิดตัวเป็นศิลปินเคป๊อปที่เกาหลีดานคนดังมากมายก,ก็ยังคงกดไลค์กดติดตามน้องลิซ่าแบล็คพิงอย่างไม่หยุดหย่อนนะฮะทั้งฝั่งฮอลลีวูดและบอลลีวูดของอินเดียเลยทีเดียว เริ่มที่ฝั่งฮอลลีวูดกันก่อนแล้วกันครับลูกสาวคุณพอลวอล์กเกอร์จากหนังภาคต่ออย่างฟา s t and Furious หนึ่งในแฟนชายหนังที่ประสบความสําเร็จมากที่สุดในโลก<ๆ>ก็มากดไลค์น้องลิซ่าอีกคนหนึ่งแล้วซึ่งก็จะเป็นรูปตอนที่น้องลิซ่าอยู่ที่อเมริกาน้องลิซ่าใส่เสื้อรัดรูปสีเทาผมสีชมพูสุดเปรี้ยวยิ้มอ่อนๆให้แฟนคลับนั่นเองครับต้องบอกว่าการเดินทางไปอเมริกาครั้งนี้ของน้องลิซ่าได้ผลจริงๆน่าจะเป็นการเพิ่มฐานแฟนคลับในอเมริกาได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวน ถึง2ล้าน7แสนคนเลยทีเดียวอย่างสไตล์ลิส์ส่วนตัวของคุณคาร์ดิบีคุณคอรลินคาร์เตอร์ก็มากดติดตามน้องลิซ่าใน IG เช่นเดียวกันนอกจากเป็นเจ้าแม่เพลงแล้วก็ยังเป็นเจ้าแม่แฟชั่นอีกด้วยนิตยาสารแฟชั่นหลายๆแห่งก็ยกให้น้องลิซ่าเป็นอันดับหนึ่งในศิลปินสาวที่มีอิทธิพลมากที่สุดต่อวงการแฟชั่นปีนี้อีกต่างหากนี่ไม่ได้อวยนะครับแค่เอาความจริงมาเล่าเฉยๆข้ามจากฝั่งอเมริกามาดูฝั่งบอลิวเวิ์ดของอินเดียกันบ้างดีกว่าก่นน่าาาอกก่อออออนนนห้ว้้ว้าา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 ีีมมมดดดรสสวววยยงงงลัักกกก็บไฟเพ ของลิซ่าแบล็กพิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอก็ชอบลิซ่ามากเช่นเดียวกันหลังจากที่มีแฟนคลับมาถามเธอในไลฟ์สดนะครับว่าได้ฟังเพลงของลิซ่าแบล็กพิงหรือย,ยังโดยดาราสาวคนนี้ก็น่าจะถูกใจคนอินเดียพอสมควรแหละครับมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นนะเพราะเธอเนี่ยเคยได้รับรางวัลในอินเดียมา,มามากมายเลยทีเดียวน่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้น้องลิซ่ามีผู้ติดตามเยอะขึ้นอย่างทวีคูณไม่รอช้าครับผู้ติดตาม20ล้านไปแล้วขิงต่อด้วยผู้ติดตาม40ล้านดีกว่างานนี้ยิ่งกว่ากดไ like ลค์ อายุ27ปีเป็นนักสแสดงบอลิวูวเช่นเดียวกันได้รับรางวัลมามากมายมหาศาลคนดังหลายๆคนตอนนี้อายุน้อยมากจริงๆก็มาเต้นเพลงลลษาเวอร์ชั่นอินเดียกับเขาด้วยไปดูกันครับว่าเหมือนมากน้อยแค่ไหนนะฮะ สนุกสนานสไตล์อินเดียเขาละเต้นได้ทุกที่จริงๆและต้องเต้นเป็นหมู่คณะด้วยนะฮะงานนี้ประทับใจสุดๆเลยครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทําไมต้องให้ความสําคัญกับประเทศอินเดียขนาดนี้ซึ่งอินเดียเนี่ยอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกเร็ววันนี้นะครับแซงหน้าจีนก็เป็นได้คาดว่าน่าจะก่อนปี2030แน่นอนปัจจุบันอินเดียก็มีประชากรใกล้ๆ1,400ล้านคนเข้าไปทุกทีแล้วซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นด้วยครับอันเป็นฐานแฟนคลับสําคัญของวงแบล็คพิ้งนั่นเองถ้าน้อง ไม่รู้ว่า IG นี่จะแตกขนาดไหนนะฮะพอระ,ระดับไ g ตัวท็อปของเอเชียก็เป็นดาราอินเดียทั้งสิ้นครับจากทางฝั่งบอลิวูดนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทําไมแฟนคลับถึงกรี๊ดกร์ดมากเวลามีดาราอินเดียเข้ามาติดตามไม่แพ้ฝั่งดาราฮอลลีวูดเลยทีเดียวแหละก่อนจากกันไปนะครับมาส่งท้ายด้วยมีมน่ารักน่ารักกันดีกว่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็รวมเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าอีกเช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ